Boszton มาแล้วจ้า เนี่ยหลังจากที่หายไปนานนะฮะได้ทำการ healing มาเรียบร้อยนี่เจ๊ เราคือใครนะ เราคือใครโอ้มันอัปเดตใหม่เหรอโอ้หมดเลยแหละซอมบี้โหมด limited เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นโหมดซอมบี้เลยละกัน ที่มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่เฮ้ยลืมบอกว่าเราอยู่ <laughs> ในเกม Apex นะเจีย มาเดี๋ยวงั้นเราลองโหมดใหม่เลยประเดิมเลยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะเจีย ตอนนี้เราจะเล่นเป็นตัวที่เราถนัดนะจ๊ะ ถนัดแหละต้องถนัดแน่เลย ออกเทน ถูกไม่ถูกไม่รู้ โอ้มีเป็นทีมด้วยยิงซอมบี้อย่างนี้เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยคนไทยไง <laughs>
Business is my pleasure.
รู้สึกว่า จะเป็นคนต่างชาตินะฮะ คนไทยแหละก็กอบกุ๊กกราบอ่ะ เอาไปไหนอ่ะไม่เอาไม่เป็นจำไม่เป็นจำให้คนอื่นพาไป เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องทำสิ่งใด นะเจ๊ไปเลยได้ตรงกันเลย ไม่ใช่ขามันนะไม่ใช่ขามัน ตรงนี้ ตรงนี้ อาจจะเป็นโหมดที่เราเคยผ่านมาแล้วก็ได้แต่เราจำไม่ได้ แต่เราต้องเคยผ่านแน่เลยลงนี่ลงนี่ แล้วว่าซอมบี้มันต้องไม่ฆ่าเราแน่เลยซอมบี้ก็ต้องฆ่าคนสิ
I'll go with you.
เหมือนงงอ่ะ <laughs> ไป ไป ไปลงนั่นก็ลงโอ้ ไปเข้าทางไหนวะ เก็บตัว E โอเค ลืมนิดหน่อยฮะลืมนิดหน่อยลืมนิดหน่อย เราต้องเก็บอย่างรวดเร็วและทันใจ อันนี้เก็บมาทำไมเนี่ยทิ้งไป
We're already inside the next ring.
เพื่อนเราไม่เจอซอมบี้หรอกวะ เราต้องไม่เจอ เพราะแม่ฉันจะได้กินกุ้ง คือมันต้องจัดการกันปะ ใช่ปะ โอ้โหซอมบี้มาซอมบี้มา เพื่อน เฮ้ยมาใกล้ตายแล้วมาใกล้ตายแล้ว ไม่รู้อะยิงมั่วไว้ก่อน ผมว่ามันต้องมีความแค้นส่วนตัวกับเราแน่เลย จริงปะ ต้องจริงที่สุด โอ้โห กระสุนไม่มีครับเฮ้ยแต่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ อาจจะไม่เกี่ยวกับเราก็ได้ เพราะเราเป็นคนดีไง เขาบอกว่าคนดีผีคุ้ม มาจากทางซ้าย ได้ยินมาจากทางซ้าย ได้ยิน โอ้ยเสียงหลอนน่ะ อ้าว โอ้ย มีเสียงคนมามีเสียงคนมา มีเสียงคนมาจริงๆนะ มีเสียงคนมา ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เดี๋ยวเราป้องกันให้เดี๋ยวป้องกันให้ป้องกันให้ ไอ้ โอ้ยแตกแตกแตกมันแตกอยู่มันแตกอยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว อ้าว เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้อ้าว เออ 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 แล้วคือเราต้องเกิดเป็นซอมบี้อย่างนี้เหรอ เพื่อช่วยเพื่อนปะหรือว่าเดี่ยวๆเลยวะ เฮ้ย อยู่กับเพื่อนสิ ไปเราต้องไปช่วยเพื่อนเรา เราต้องไปช่วยเพื่อนเรา ต้องไปช่วยเพื่อนเรา อ้ว
เราไปช่วยเพื่อนเรา
What? เหมือนไม้เขายิงเล่นแหละ <laughs> เอาไป เอาไปเฮ้ยเจ็บปะวะ เจ็บปะ แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง แป๊บนึงเพื่อน แล้วก็เราไป ผีเปิดประตูไม่ได้ด้วย ไป พลักไป เรามาช่วยแล้ว เฮ้ยมาเกาะได้ด้วยเยโด เอาเรื่องเอาเรื่อง เรา ชุบได้ปะ ชุบได้ชุบได้ไอ้ยันเท่ปะ อ้าว เฮ้ยมาชุบได้ ว่าไปเลยเชียว เดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งตาย เพื่อนอย่าเพิ่งตายสวยสวย จริงปะเนี่ย มันทำได้ คนก็ทำได้ปะหรือว่าทำได้เฉพาะไอ้นี่ เราต้องช่วยเพื่อนเรา คุ้มกันน่ะ เราเอาปืนไปยิงได้ปะ มันต้องได้อยู่แล้วแหละ เฮ้ยเสียงคน อ๋อมันสไลด์ไม่ได้อ่ะมันวิ่งเร็วอยู่แล้วอ่ะ ยังไงยังไง ฉันเห็นมาแล้วฉันเห็นมาแล้วเฮีย เฮียวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ ฮู้โอ้โหอีกนิดเดียว ว้าเฮ้ยแต่มันเป็นผีมันมากเลย คิดว่าเพื่อนเราต้องทำได้เอ้ยแต่ทำไมเพื่อนเราสไลด์ได้วะ เออน่าสนใจแฮะ ไปเฮ้ยได้คิวอ่ะว้าว น่ะของผมมันสไลด์ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเราสามารถขี่มันได้ปะ ฮะ ว้าว เดี๋ยวทำเพื่อนฉันไปฮิว ไป healing healing เพื่อน เฮ้ยโหมดนี้แม่งมันจัด โดนยิงอ่ะ มันต้องโอ้ยมัน <laughs> คุ้มกันเพื่อนด้วยคุ้มกันเพื่อนด้วย กำลังมันเลย เดี๋ยวจะ spawn อีก140 เมตรอย่างเงี้ย โอเค นี่ไง แล้วทำไมตอนนั้นมันสไลด์ไม่ได้ ไปแล้ว สวยสวย สวยสวยสวย สวยสวย อ่ะเอา คือผีมาตีกันได้เหรอ <laughs> เพิ่งรู้อ่ะ มันต้องมันเอ้า นี่สวยเพื่อนสวย ข้างบน ข้างบนมีข้างบนมี เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปเองเดี๋ยวเราขึ้นไปเอง เดี๋ยวเราขึ้นไปเองมาขึ้นได้ปะ โห ขึ้นได้นะแต่ไม่รู้ขึ้นยังไง ไป ไป ข้าบิดาว่าซอมบี้ ไป จุกจุกจุก จุกจุก ว้า <laughs> วันลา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 ไม่ได้หัวร้อนไม่ได้หัวร้อน คนเราจะไม่หัวร้อนจากการ ที่เราได้เพื่อนดูแลตัวเองด้วยเพื่อน โอ้โห ตายเพื่อนกูไม่ <laughs> โอ้ยเฮ้ยแม่งได้แล้วเว้ยแม่งจัดถือว่าจัดจ้านในทีเดียวเชียว จัดจ้านที่สุด ที่7ฮะ ไหนอีกสักรอบนึงเฮ้ยแม่งมันแม่งมัน <laughs> เฮ้ยชอบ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  มันเป็นการแบบว่า ถ้าเราตายอย่างเงี้ยเราจะกลายเป็นซอมบี้เราต้องคุ้มกันเพื่อนไม่ให้ตายอย่างที่เราเป็น ใช่ไหม ใช่ที่สุด ผมปิดไมค์ยังวะต้องปิดไมค์แล้วแหละ เฮ้ย ผมว่านะ ในการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ เราต้องหาตัวที่มันมี damage ด้วย ไม่เอาดีกว่าตอนนี้แหละ เฮ้ยแก๊สแก๊สแก๊สทำไมเราไม่ใช้ตัวแกลส
I'm not made that way.
ไม่รู้ว่าเขาเรียกมันว่าอะไรเราเรียกว่า แกลชเชอร์ สมาเลอร์เกอร์เกอร์ สมาลิงกิงกุงสมาลองของแก้ว มานองมาแนงมับ ใช่ ซอมบี้เอาตัวนี้เลย เราอยากบวกเราอยากบวก อยากบวกจัดจัด อยากหัวแตกอยากโดนกระทืบอ่ะ อยากโดนกระทืบ อยากกระโดดแล้วโดนกระทืบอะไรวะ แต่เชื่อไหมว่าเดี๋ยวผมโดดก็ได้อะให้ผมโดดผมโดดเนี่ย เจ๋วๆเลยเจ๋วๆเลย แต่เสียงน่ากลัวในระดับหนึ่งเลยดิฉันเชียวเชียว ลิ้นพันกลัน อยู่ที่นี่มันต้องมีของทองอย่างแน่เลย เราต้องลงประตูนี้ ไป ไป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 อย่ามาไอ้ สวย กระทืบกระทืบ กระทืบสวย มันต้องเกิดความแค้นกับเราแน่เลย เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า ผมชอบผมชอบผมชอบ เพื่อนผมอยู่นู่น เราต้องไปช่วยเพื่อนเรา ที่กำลังตกชุกยาก ไป ตายแล้วไป อ้าว อ้า <laughs> โอ้โหเฮ้ยได้ยาวว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ขอฮีลิ่งก่อนนะว้ายมันมาแล้วว้าย ขอโทษฮะขอโทษฮะ ผมขอโทษจากใจจริง ขอโทษฮะขอโทษฮะ เฮ้ยแต่ดีนะที่แบบว่า มันมีเกาะทองให้มันมีอะไรเขาเรียก ลุกอะ แต่แหละตัวนั้นแหละ มันมาแล้ว อ้าว โอ้โห โดนระยำ <laughs> ตายยกตีฮะ เฮ้ยมันไม่ได้สิมันไม่ได้ จังหวะแบบนี้มันไม่ได้ไงเข้าใจไหม เอาใหม่เอาใหม่มา ใจเย็นใจร่มๆครับเราค่อยๆเล่น เราค่อยๆเล่น แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ดี ที่สุด แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี ด้วยดีด้วยดีที่สุด เอาใหม่รอบนี้เราต้องเป็น number one number one นะจ๊ะ one หนึ่ง ไม่ใช่ first brush นะจ๊ะ first brush มันต้องพูดยังไง first brush first brush first brush คิดดูว่า หลายคนยังงงว่าผมพูดอะไรนะฮะแมวผมยังงงเลย เอาแมวมาล่อเอาแมวมาล่อ <laughs> โอ้ยสวัสดีครับอ้าวทีมแชมเปี้ยนคิว ว้าวแล้วทำไมมีทีมเรามีแค่2คนอ่ะ น่าสนใจฮะ เอาตัวนี้ดีกว่า ให้มันเหมาะกับผี เราสามารถแกล้งเป็นผีได้และเราสามารถ healing ตัวเองได้ ฮิวไม่ดิเขาเรียกอะไรวะเหมือนเราเป็น นารูโตะ ช่างมันเถอะ เป็นอะไรก็ช่างมัน เขาพูดอะไรกันอะ นี่ มันเป็นเพราะว่า ผม ไม่เนียนกับพวกนั้นไง นี่เลยนี่เลยเราอยากปะทะบอกเลย บอกเลย เราต้องการที่จะปะทะ กับหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ นะจ๊ะ ว้าว เฮ้ยอย่าแยกครับอย่าแยก แยกตัวมานี่พูดได้คำเดียวเลยนะครับว่ากะทิ ชาวนาชาวดอย ชาวกลอย เหมือน เฮ้ยเสียงคนมา เสียงคนเสียงคน เสียงคน ผมไม่สามารถยอมได้เพราะผมได้ยินเสียงคน จากฝั่งนั้น
Saw someone over here.
ลุยเลยย่า ผมว่าผมต้องรอด เพราะแม่ฉันต้องได้กินกุ้งมา
Round one.
ความสอดคล้องและความโอ้ย
Down to death.
ผมสามารถปิดไมค์เขาได้ไหม ปิดไงอะ นี่ไง
Someone's out there.
แตกแตกแตก
Reloading.
ไปผมจะไปช่วยทุกคนเอง อยู่ไหนอะ กำลังไปช่วย กำลังไปช่วย กูวิ่งช้า ไม่โดนอ้า เฮ้ยได้สโคปทองมาปะ เฮ้ยได้ยินเสียงมา มีคนวิ่งมีคนวิ่ง ลงมา ลงมาเพื่อนกูขึ้นไปไม่ได้ ลงมา ลงมา
Care package coming down.
แต่เพื่อนเราเก่งอยู่แล้วแหละมันต้องได้แน่นอน เยกชัวร์ อ้าว แล้วเพื่อนเราก็ลงมา อะไรกันครับเนี่ย เพื่อนเราเป็นโหดอยู่แล้วมั้ง คือเราต้องเป็นผู้ถือปืน แบกปืนไปบกตึก นั่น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 
Wake up, I'm defending that area.
ไปไป go go go
Going there too.
go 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 ผมว่าผมต้องได้เจอ สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดแน่นอน นั่นคือศัตรู จะไม่คาดคิดตรงไหนวะเนี่ย ไอ้
Spotted a victim over there.
เฮ้ยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ ไป ผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว ผมขอลาจากวงการ
Totem.
อ้อยต่อยกับผีอ้า ไม่ ไม่ อ้า อ้าย พอแล้ว ก็เราไม่อยาก จะหัวร้อนไปมากกว่านี้นะ ไม่หัวร้อนสิผมไม่อยาก ได้แชมป์ไปมากกว่านี้ ไม่อยากยิงได้คิวมากกว่านี้ ไว้พบกันใหม่ใน เกมหน้าจ้ะ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words.